ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อเกมว่าเออแท็กซี่นะครับผมท่านผู้ชมครับเออซึ่งเนื้อหาเกมนี้นะครับเหมือนว่าเรานะครับเออนั่งรอแท็กซี่นะครับแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับผมท่านผู้ชมครับเออผมอ่านหน้าเกมแล้วมาก็เล่นแม่งเลยเหมือนว่าเราต้องรอแท็กซี่นะฮะตามสุดเลยท่านผู้ชมครับนี่เราก็ต้องรอแท็กซี่นะฮะดึกๆเลยแต่ไม่รู้ว่าแท็กซี่จะมาหรือเปล่านะครับก็ต้องมาอยู่แล้วดิเพราะว่าชื่อเกมแท็กซี่ อะไรของกูวะใครหายตัวไปเนี่ย น่าจะเป็นรูปคนหายตัวไปนะฮะ ถ้าไม่หายตัวนี่คงไม่ติดป้ายอย่างนี้หรอกนะท่านผู้ชมครับ ไม่รู้ว่า คนที่หายตัวไปคือคนที่นั่งแท็กซี่ เฮ้ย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  อ้าว รถ โอ้โห ไม่รอกูเลยอีบ้าเดี๋ยวนะไปตรงไหนไม่ได้เลยฮะ อ้าว เดี๋ยวนะ กูไปไหนไม่ได้ เราไปตรงไหนไม่ได้เลยครับท่านผู้ชมครับ จะบ้ากระมังไปแล้วนะฮะ โอเค นั่งรอต่อไปฮะเออนั่งรอดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตะกี้ผมไม่ได้กดนั่งปะ อ๋อ มันนั่งรอได้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่ไม่เหอะนะผมรู้สึกว่าตัวผมมโนแล้ว โอเค ยืนรอแม่งเลย เฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไร เฮ้ย อย่ารอพี่เยอะ อย่ารอพี่เยอะเขาร้องโหเสียงแมงวัน เสียงแมงวี เฮ้ย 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 มึง มึงคือใคร มึงคือใคร what what ตัวบ้าเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอแท็กซี่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมมารอแท็กซี่ครับ แล้วแล้วคุณเป็นอะไรครับเนี่ย กูกูต้อง กูต้องถอยห่างหรือว่าไปหามันหรือว่า เฮ้ย อะไรอะ Hello State what are you do ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่เฮ้ย ตอนนี้คุณทำอะไร เอ่อ ไอแท็กซี่รอแท็กซี่ เออพี่ถู yes โอเค เราบอกว่าเรารอแท็กซี่อยู่นะฮะมันถามเราฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะมันพูดว่าอะไรวะ โอ้โห ผมก็ไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วย เออ เอ้าแท็กซี่พัง เฮ้ย เฮ้ย what ตะกี้คืออะไร อยู่ดีผมเห็นหน้ามันแล้วผมเห็นแท็กซี่แล้วแท็กซี่พังคืออะไรวะ oh my god แต่ไอตัวบ้าตะกี้มึงไม่สังเกตเหรอมันคือตัวบ้าตาบอด <laughs> มึงยังจะไปคุยกับมันอีกนะเป็นกูกูไม่คุยเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คืออะไร มี ฉัน ฉัน ฉันอะไร ฉัน ฉัน ฉันเป็นอะไร ต้องออกไปเหรอ เฮ้ยตะกี้ตัวเราหันหน้าไปทางนู้นทำไมอะ อะไรวะ หันหน้าไปทางนู้นคืออะไรอะ มีอะไรปะ ไม่มีใช่ไหมไม่ใช่กดซูมแล้วโผล่หน้ามากูกรี๊ดแตกอย่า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 ทำอย่างนั้นเธออย่าอย่าอย่า ต้องไปใช่ปะไปไม่ได้ แล้วแท็กซี่กูเมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูเริ่มหลอนแล้วเนี่ย เริ่มหลอนแล้วท่านผู้ชมครับ แท็กซี่เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ยเฮ้ยแท็กซี่เว้ยเหี้ยแม่งพ่อไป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 กูไปด้วยกูไปด้วยไปด้วยไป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 กูตัวไหนวะกูตัวไหนวะโอเคกูรอดตายแล้ว โอเค ยี่สิบ ยี่สิบแล้ววะยี่สิบนาทีชิบหายแล้วแปลไม่ถูกเฮ้ยเฮ้ย ไอดีทูชิบหายแล้วฉันต้องไปไหนวะเนี่ย โอ้ ชิบหายอ่านไม่ทัน โอ้โอ้แท็กซี่พังเดี๋ยวนะมึงพังเฉยชนหมูอ่ะโอ้โหแท็กซี่ชนหมูเฉยท่านผู้ชมครับ โอ้ my god แท็กซี่พังแล้วแล้วคนขับมันตายเลยวะ อะไรอะ เฮ้ย ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมไว้เจอกันโอกาสหน้าครับถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรครับก็สามารถเมนได้นะครับแต่ว่าขอเป็นเกมที่ว่าสนุกสนุกนะฮะผมท่านผู้ชมครับเออ ก็บ๊ายบายนะท่านผู้ชมช่วงนี้จะขยันลงคลิปให้บ่อยนะท่านผู้ชม <laughs> เออสนุกดีสี่หกเปลี่ยนหรอ โอ้ขอไปก่อนเกมนี้ถือว่าสั้นมาก